đã có công tác và công tác của mình có giao một cái <laughs> cái <laughs> cái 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 cái

การคมศรกษาโยตัยขึ้นนะครับโอ้เส้นด้ยขาการคมศกษาโยตัยขึ้นอายไม่รู้น้ำตุ้งนตื้นนได้บ่เออยต้นเป็นยูมาพีบ้านจรรยรวยหายโยตาวมาพีบ้านรเย ไปขอหามเรียนตามลูกอ่ะจะไปจะไปไปแล้วก็มาไปแล้วก็มาไปมาพ่อทําตั้ง5ที่ต้นกับหน้าเนาะเอาละครับเนม <laughs>